เฮ้ย <laughs> ตึง อืม สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัด
หมื่นไวย
เรามาทำไมครับ
มาทำบุญแล้วก็มาดูโบสถ์
โบสถ์เก่านะครับ
สามร้อยปี
ไปไปดูกันเลยฟู นี่ไปกันตรงไหนเนาะ ธูปเทียนดอกไม้ยี่สิบบาท แล้วเข้าไปดูว่าอันไหนก่อนนี่ครับโบสถ์ แต่ไม่ใช่โบสถ์นี้ครับที่สามร้อยปี ไปอยู่ข้างในนู่นคนเยอะวันนี้เสาร์อาทิตย์ อืม นี่ครับนี่จะเป็นทางไปอุโบสถเก่านะครับวัดหมื่นไวย อากาศดีครับลมเย็นวันนี้ โอ้ สวยอะ เหมือนในหนังเลย อืม อืม ถ่ายไหมเดี๋ยวเขาถ่ายให้ ไปมา อืม โบสถ์นะครับโบสถ์มี ทางเขามีโซลาร์เซลล์ด้วย ชั้นวางรองเท้านี่เราได้นี่มา อืม ยอดครับ โบสถ์ อืม สวยแบบ ลมเย็นครับ ลื่นๆ ไป เมื่อกี้ปลาพูดตัวอย่างใหญ่ อืม ให้อาหารปลาไหม หรือว่าเราไปให้ในนู่นดีกว่านะ เรารอไปให้อาหารปลาในนู่นดีกว่า นี่ครับบรรยากาศลมเย็นมายืนรอแต่ลมไหม อืม อืม
ภายในวันที่ยี่สิบแปด แล้วก็ ทุกอย่างก็ ทางเราก็จะมีเวลาตรวจประมาณสองวัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยนี่ครับสวยสวย สวัสดี ลมเย็นมาก ไป ไป จุดข้างนอกก่อน ไปครับ เอานี่ไปข้างนอกก่อน ไป
พี่เจอมาตรงนี้ค่ะลูกกับแม่มาหนึ่ง หน้าโบสถ์เนี่ยตอนที่ถ่ายตรงนี้ อืมร่มแบบนี้ก็ดีนะเนี่ยแบบอันเดียวแต่แบบ แต่ว่าบ้านเราลม ให้เห็นโบสถ์ทั้งหมดเลยนะ นี่ไปยืนตรงโน้น
ลมเย็นมากครับ อืม หน้าตาสดใส <laughs> นี่ครับ ไปพาไปดูข้างนอก
นี่เหมือนแบบในหนังเลย
อืม เอ
เดี๋ยวเราจะไป
ให้อาหารปลาครับ นี่เลย
ค่ะ
อืมมีกังหันลมด้วย
นก
อาหารนกก็มีเยอะ
สวยเยอะมาก
ถึงเข้ามา ระบบ
ตรงนี้ก็สวย
ไป ไปหาปลากันดีกว่าพวกเรา
อืม
ไป มาครับไปหาปลากันดีกว่า อืม
ตรงไหน
อืมตรงนี้ อืม หนักเต็มเลย
เดี๋ยวให้เธอ
อืม ปลา อืม ปลาถาหรอกจงกินจงอ้วนนะครับ
อ่ะต่อ
อืม อืม เอาเถอะเอาเลยดูไป เฮ้ย
เฮ้ยนกมันก็กินนี่
อืมเอาไปกินนู่น
เอาให้นก
อืมกิน
เฮ้ยเราก็กินได้ นี่เธอนกเต็มเลย
ไป อืมนี่ครับนกเต็มเลย ไป นี่ฮะ
เออถ้าให้มันบินนะ
อืม
เออ
<laughs> นี่ วิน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 
เอา
<laughs> นี่
เธอได้ยินอ่ะ
ไปเรา
เอ๊ะ
เอาละครับวันนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจได้ทำบุญกับ แฟนสาว <laughs> นี่ไงถังขยะ ไปกันครับ ครับนี่น้อยนี่น้อย มีอะไรอยู่ไหม <laughs> เอาละครับวันนี้ก็ จบกันแค่นี้
ใช่
เดี๋ยว ฝากติดตามนะครับจะพาไปสถานที่ไหนต่อ เดี๋ยวใครสนใจที่อยากจะมาวัดหมื่นไวยใช่ไหม เดี๋ยวผมจะ ปัก ลิงก์ แมปไว้ให้ โอเคครับ ไป เจอกัน